Junior English Conversation, Special Edition.
สวัสดีค่ะ เพนนีจะพาเพื่อนๆ ไปเรียนรู้บทสนทนาภาษาอังกฤษกันค่ะ ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องพิมพ์ชื่อลงในช่องว่าง กดปุ่มเลือกภาษา แล้วเราไปสนุกกันเลย มีบทสนทนามากมายให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กัน โดยแบ่งออกเป็นสามระดับ คือกลุ่มง่าย กลุ่มปานกลาง และกลุ่มยาก เพื่อนๆลองกดดูหัวข้อที่ต้องการเรียนรู้ กดปุ่ม Start แล้วเราไปเรียนรู้ด้วยกัน อ๋อ เพื่อนๆสามารถพิมพ์ประกาศนียบัตร และแบบฝึกหัดได้จากปุ่มปรินเตอร์นะครับ
New friend.
เพื่อนๆสามารถฟังบทสนทนาได้โดย คลิกที่ข้อความที่ต้องการฟัง หรือกดปุ่ม Play เพื่อฟังบทสนทนาทั้งหมด
New friend. We have a new friend.
พวกเรามีเพื่อนใหม่เพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ
Hello, my name is Sam Smith.
สวัสดีครับ ผมชื่อแซมสมิธครับ
What's your nickname?
คุณมีชื่อเล่นว่าอะไรคะ
You can call me Sam.
เรียกผมว่าแซมก็ได้ครับ
How old are you?
คุณอายุเท่าไหร่คะ
I'm seven years old.
ผมอายุเจ็ดขวบครับ
Six.
หก
Seven.
เจ็ด
Eight.
แปด
Nine.
เก้า
Ten.
สิบ
Game.
ให้เพื่อนๆดูบทสนทนาให้ดี แล้วช่วยเติมประโยคที่หายไปให้เหมาะสม เมื่อตอบได้ครบสิบข้อ จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้
Very good.
กลับหน้าหลักค่ะ
How are you? What is it? Happy birthday. What's the matter with you? What is it? Give me the ruler, please. What can you taste? What can you see? What can you smell? What can you hear? In the zoo. Who is she? What is your job? How do you go to the park? What time is it? What do you want to eat? How old is Sam? In the shop.
What is your telephone number? Where is the hospital? What time is it? What time is it? What time is it?
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงครับ
It is half past eleven.
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
Half past eleven is time for art lesson.
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นชั่วโมงศิลปะนี่ครับ
Let's go to the art room.
งั้นเราไปห้องศิลปะกันเถอะ
Game. Ten o'clock.
สิบนาฬิกา
Half past ten.
สิบนาฬิกาสามสิบนาที
Two o'clock.
สองนาฬิกา
Half past three.
สามนาฬิกาสามสิบนาที
Half past four.
สี่นาฬิกาสามสิบนาที
กลับหน้าหลักค่ะ
เครื่องพิมพ์ พิมพ์ประกาศนียบัตรค่ะ พิมพ์บทสนทนาค่ะ พิมพ์แบบฝึกหัดค่ะ กลับหน้าหลักค่ะ
ออกจากโปรแกรมค่ะ